สวัสดีครับพี่น้อง นี่ว่าตัวพามาเบิ่งบรรยากาศนี่ครับ ริมบึงตอนยามกลางคืนครับ นะครับบางไฟนั้นเป็นวัดโนนอ้อมแก้วครับบางที่แม่ไปถวายปัจจัย FC นำกันครับนี่ครับ สีพามาเบิ่ง ดวงจันทร์ครับ ตอนกลางคืนครับ ครับริมบึงครับ นะครับแล้วที่ย่างไอ้บ้าน เอ้า ไผนี่ มานั่งตาเหลือมมาเมาอย่างสองคนนี่แม่ อีหยังนี่
มนุษย์ค้างคาว
คือวางสั่นครับ
<laughs> นั่นเด้มนุษย์ค้างคาวเบิ่งดูนั่น
เอาคิวซี่นางคิวซี่ อีหยังนี่
<laughs> มันฮ้อนไฟดับกันยังมา
เอา
ไฟดับต้องมานั่ง ชมวิวที่ริมบึงไง
ก็แม่น
เดือนหงายเห็นบ่เพิ่นบ่ทันได้กินฮอดข้าวแลงพี่น้อง
ก็แม่นมาตั้งสติเมื่อกี้เกือบแลนเลยนึกว่าไผมานั่งเหลี่ยมตาเหลี่ยมมา
ไว้ หาเว้าหาว่าหลาย
ตื่นเบิด
มันฮ้อนเข้าในบ้านบ่ได้ไฟกระดับไฟดับเบิดบ้านพี่น้อง
ครับ ครับ
ก็เลยมานั่งอยู่นี่โสกันบอกว่าอีชิวซิงไปเอาเก้าอี้มานั่งสิ มันร้อนมาเสริมเย็นอยู่ตรงนี้ มันร้อน ตรงนี้จังสี่เหรอพี่น้องแอร์ไผแอร์มันเด้นี่ แอร์ใครแอร์มัน เพราะว่าไฟดับเบิดบ้านบ่ว่าสิเป็นหมู่บ้านกกแพงบ่ว่าสิเป็นหมู่บ้านกกโกบ่ว่าสิเป็นหมู่บ้าน กกกลาง เป็นคือกันเมิดค่ะ ไฟดับข้าเจ้าว่าหม้อแปลงมันระเบิดพันนะ จักสิระเบิดหม่องใดบุได้ยินเขาว่า เขาซากัน เพราะว่าเขาเจ้ากำลังซ่อมอยู่คือใดบุ บัดนี้เขาแรกมาท่านได้กินได้ว่าสิแกงเห็ดพะนะเกสุปตาสิแกงเห็ดละโงกว่าสั่น จักสิแกงหรือบ่แกงจักสิได้กินหรือบ่ได้กินพี่น้อง นั่งอยู่นี่ล่ะให้ยุงกินอยู่นี่ล่ะ <laughs> ยุงกินหรือสิไปกินยุงมุ้ยชื่อซีน่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ เงือดหลายผู้สิเฮ็ดอันแมวล่าก็เลยสิบ่ได้แมวล่า เพราะว่าไฟดับ เบิ่งผุนวัดโน่นเห็นบ่ผุนใครอยู่มื้อนี้เดือนหงายพี่น้อง เบิ่งดูไฟวัดโน่นแจ้งจางปางบ่ ป๊าด ลมกับบ่ลมจักเม็ดอึ้งตึงอยู่อากาศก็ได้ มาตั้งแต่บ้านกกโกพี่น้อง มาแต่บ้านกกโกพากันไปกินข้าวนอกบ้านไปกินข้าวทง ก็เลยมาฮอด บัดนี้ซุ่มนี่ก็เลยมาแม่สุภาพไปอาบน้ำหัวแต่มานั่งอยู่นี่
ครับ
พอดีก็ไฟดับเลย
สภาพผมได้ยินเสียงนางคิวซี่ว้ายว่าไฟดับว่าโอ้ยบักดัง
ไม่ว่า บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังคือดับเบิดบ้านซั่นนี่ มันสิเป็นสายตรงสายเดียวกันบ่มันจังใด เฮ็ดจังได๋เฮาสิได้นอนบ่มื้อนี้พัดลมโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นอิหยังก็บ่มีจักอย่าง <laughs>
สิบ่ มันสิไปนั่งไล่สดมาราธอนสอดแจ้งกึกพุ่นว่า
โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย เขาเจ้าคือสิมานั่งท่าเบิ่งเจ้าอยู่ซั่นบ่
แม่เจอบ่ได้ติมื้อนั้นน่ะมาได้สายมาแต่อุบลบ่ตี 4นั่น
ตี 3ค่ะว่าเนี่ย
ยังตี 3ตี 4ยังไล่สด
เขาเจ้าก็สิบ่นอนติเขาเจ้าสิท่าเบิ่งแต่เฮานี่บ่ หือเขาเจ้าก็สิบ่ไปหลับไปนอนบ่ ก็สิเป็นบ้านำเฮาทนแล้วคันเบิ่งเฮาปานนั้น อยู่ไปจั่งซี้ล่ะเบิ่งก่อนว่าสิมาเพิ่นสิอยู่สอดแจ้งหรือเพิ่นสิมีผู้เฮ็ดบ่ตอนนี้มีผู้เฮ็ดบ่นี่มีผู้เฮ็ดบ่นี่ เฮ็ดไฟนี่
นี่ก็โบกไม้โบกมืออย่างเดียว
คันบ่เฮ็ด คันบ่เฮ็ดก็แสดงว่าบ่ได้เย็นเด้อคันเพิ่นบ่เฮ็ดหม้อนี่
สวัสดีค่ะ กำลังร้อนมากเลยช่วงนี้
หือ เฮาสิมานั่งพัดนั่งมีอยู่นี่มันก็ตายซั่นแหล้วพี่น้อง แต่ว่าสำคัญนี่บ่มียุงเด้ เนี่ย
ไม่มีค่ะคุณแม่
ธรรมดานี่ถ้าเดือนมืดนี่มันจะมียุงอันนี้มันเดือนหงายเนาะ เดือนหงายมันก็เลยเป็น
แต่ คุณแม่ถ้าเราอยู่ติดติดแบบ อยู่ติดป่าอย่างเงี้ยมันมียุงเยอะนะถ้าอย่างเงี้ยมันไม่มีเลยนะเนี่ย
อันนี้มันแปลนเนาะ
อืม
มันแปลนมันบ่มีต้นไม้รก
ดูมือดูมือหล่อน ก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนแม่ก่อนจนกว่าไฟจะมา
โอ้ฉันก็อยู่อย่างนี้แต่ฉันจะทิ้งได้ยังไงล่ะ
นี
โอ้ยถ้าเธอ่ไปบ้านเนี่ยเธอจะไปอยู่กับใครแล้วไฟก็ไม่มีไม่เห็นหุงเลย
โอ้ไม่เห็นหุ่ง งึดหลาย
เออจะถามคุณแม่แล้วคืนนี้คุณแม่จะนอนกับใครอะคะ
ไม่ฉันไม่นอนเลยจ้ะ ฉันก็นั่งอยู่นี่แหละ
ไม่ไฟติดอะ
อ๋อข่อยก็นอนผู้เดียวล่ะไม่ยากดอก
เอาแม่ก็ไฟบ่มาแม่สินั่งอยู่จนสอดแจ้งหมดเดียว
ก็บ่แน่แหล้วข่อยก็หาหมู่มานั่ง
อืม เจ๊ไอ้ตุ้ยต้องมานอนกันเป็นเพื่อนแม่นะคะถ้านอนตรงเนี้ย
อะไร ไม่ได้นอนจันแม่บอกจะนั่งจันเช้าค่ะ
ว้ายก็ไม่ต้องกลับกันอย่างนี้เลยนะ
นั่งอยู่นี่ล่ะ บ่แม่นนั่งเว้านัวหัวม่วนกันอยู่นี่ล่ะถ่ายคลิปอยู่นี่ล่ะเฮา
ป๊าด
เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาอุปโลกไว้
ก็จ่อยแห้งว่าแม่สุภาพลอยคลิปอยู่สิเอาสิบ่ลอยคลิปปานนั้นบ่แม่
เป็นที่ของมหาโจรแล้วตอนนี้คันไฟดับ
เฮาสินั่งเว้าพื้นคนอยู่สอดแจ้งหมดเตี่ย
ว้าย หาผู้นั้นเว้าหาผู้นี้เว้าเท่านั้นแล้วเจ้า ซ่ามันสอดแจ้งเนาะเฮ็ดจั่งใดซั่นเฮาสิไปนอนจั่งใดเฮาบ่มีพัดลมตู้เย็นโทรทัศน์
เอา
อัน ที่แรกไฟดับบ่
อี
งวดก่อนนั่นไฟดับอยู่หมู่14เฮาต้องไปหมู่ 13 แม่นแต่ว่าตอนนี้ว่าไฟบ้านป๋าอำนาจก็ดับเอาเฮาสิไปนอนไสเอา
นอนบ้านปาอำนาจ
บ่มีหม้องนอนค่ะพี่น้อง
นู่นไงแม่บ้าน ฝั่งนู้นไฟติดนะ
ไหน
ไปถามดูว่า
นู้นนะฝั่งนู้นไฟติดนะดูสินู่นไง
ไปถามดูไปถามดูว่ารีสอร์ทนอนได้บ่
โอ้โหไฟดับเบิดเสร็จแม่
ก็นั่นไงมีไฟ
รีสอร์ทสุวรรณา
ไฟดับเบิดเสร็จแม่
โอ้ยตายตายตายไปถามหลวงพ่อดูหลวงพ่อมีอันนั้นบ่นั่นมีพัดลมบ่นี่
แล้ว แม่ แม่แล้วโลตัสนี่ไฟดับมันไม่รู้นะ
หมดทุกเส้น
อ้าวถ้ามันดับหมดบ้านมันก็ต้องดับสิ
นี่ป่ะแม่
เซเว่นแล้วกับโลตัสมันก็ต้องดับคือกันล่ะ
นี่ไว้ผมถามหลวงพ่อเดี๋ยวบ่
ไปถามหลวงพ่อหนอมดูไฟดับบ่
ถามว่าอย่างไรครับ
เฮียนเล่า อันวัดโน่นแหม ไฟดับบ่บางสิโทรถามมึงกันนะ
อยู่ได้อยู่ดอกแม่สมัยก่อนแม่อยู่จังไดสมัย
สิบ่ได้อพยพไปอยู่วัดพุ่นติ
ก่อนๆน่ะ
<laughs> โอ้ไปอยู่วัดน้ำหลวงพ่อหนอมพุ่นบ่ไฟดับเพราะว่าข่อยบ่มีพัดลมวางสิไปนอนอยู่เดินเล่าหั่นแหมหมองเขาไปเพ่นไปจังหันแหม ไปขอนอนหันก็ได้เด้ล่ะ อุ้ย
สิพ่อ
ไฟมาแต่ไสบ่มาแต่ปานปาอำนาจติ
ไฟรถจ้าไฟรถจ้า
บ่นไฟอำนาจติ
ไฟรถจ้า
ไฟรถปาอำนาจบ่นี่หือ
แม่นละสิ แม่นแล้วแหละ
แม่นบ่
เป็นสมองได้เนี่ยครับมันจะบ่ได้
ใช่แล้วสิ
แม่น
นั่งสอดแจ้งดีบ่นี่
นั่นนั่นนั่นไฟปาอำนาจบ่ นั่นแม่นบ่นั่น
แม่นละแม่ มีรถคันเดียวนี่ไฟสีขาวนั่นแหละ
โอ้ยเนาะ บ้านม่วงทั้งพุ่นเขาเจ้าดับบ่ตุ้ยเบิ่งนู่นนั่น เขาเจ้าดับบ่ไฟดับบ่คือกันบ่
ขนาด
บ้านนี้เขาเจ้าสิ
ไฟบ้านเป็นบางหลังดิแม่
อันนี้เปรียบเสมือนว่าพี่น้องเปรียบเสมือนว่าฟังทางบ้านม่วงนี่สิเป็นพี่น้องฝั่งซ้ายเด้ นี่สมมุติว่าบึงบ้านแพงนี่สิ
ครับ
เป็นแม่โขงขวางกันเนาะ
แม่คือหูป้ามนาจดีตัวนั้น
ก็ใช่ไง
ป้ามนาจดี
คิดว่าเนาะคิดว่า
แม่นแล้ว
ถามเขาซิว่าไฟดับไหมถ้าไฟบ้านเขาไม่ดับแล้วก็อพยพไปนู่นเลย ไปนอนที่นู่นเลย
โอ้ยมากันหมดบ้านน่าจะดับแม่
<laughs>
<laughs> น้องดีย่าน้องปาอำนาจ
แสดงว่าคือกันกับอันมดไตออกจากอันห้างติ
ครับ
มดไตออกจากห้างแม่นบ่
ครับ
<laughs> โอ้ยหมองอยู่
เอ้ยเบิ่งในฝน
<laughs> กูเลยอยากหัวหลาย พันนะ
เฮ้ยนะคุณแม่
เนี่ยทำ
ฝั่งนู้นไม่น่าไฟไม่น่าจะดับนะดูแล้วเพราะว่ามันติดอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่
ติดหลังนี้ติดหลัง
อันนี้เขาเรียกฝั่งลาว
อืม
ฝั่งลาวแล้วก็สมมุติว่าฝั่งเรานี่ฝั่งไทย
อืม
ไปฝั่งทางนั้นบ้านม่วงนี่เขาจะเอาเอิ่นว่าพี่น้องฝั่งซ้าย เนี่ยอันสมมุติว่าบึงบ้านแพงเนี่ยก็เป็นแม่น้ำโขงขวางกันเข้าใจบ่
อืม
อายอย่าลืมสาวลาวเวียงจันทน์แม่น้ำโขงขวางกันบ่สำคัญจากกันหน่อย
เอ๊ะ บ้านฉัน เราเป็นกัน
<laughs>
อะไร ว่าไงคะ
เงือดไหลเนาะ
จ้าจ๋า
โอ้ยตัวนี้หล่อนออกอาการเลยนะออกไปเต็มๆเลยนะหล่อน
เออบ่จงไว้จักเม็ดเนาะ เงืดอยู่ มากี่มือนี่มันมาจักมือก็ตุ้ย
น่าจะ อาทิตย์ที่สองแล้วครับ
เออ แตกสาวทวนๆเลยสิ
โอ้ย
โอ้ยเงืดอยู่ดอกแล้วบ่สวง <laughs> บ่สวงอีคิวซี่ เมื่อคืนเพิ่นจะมาไปเห็นอีหยังหน้าเขาอกโลกอยู่ <laughs> ว่าผู้ใดแต่งหน้า
เจ๊ปุ๊กลุกไงเจ๊ปุ๊กลุกทำให้
โอ้ ยเนาะน้องกุยกุยนั่นบ่ ติ โอ้ยเนาะ เงืดอยู่ เออ
โอ้ยมันแสบตา
โอ้ยเอาให้ว่ะจ้ะ
โอ้บัดนี้อันป้าอำนาจก็สิเอารถมาจอดไว้นี่ติเจ้าของสินอนอยู่เทิงรถเปิดแอร์อยู่ทั้งวันทั้งคืนเหรอ
โอ้ยอย่าว่าต่อ
เออ
เนี่ยเพิ่นถอยรถตู้ให้แม่แต่มานอนรถตู้นั่น
<laughs>
เอาบ่ขึ้นกันแหละ
โอ
ไปแล้ว
้
รถพระรถพระ
รถจอ
อืมโอ้ยรถผักก็สิไงง่องไงง่องอยู่หั่นล่ะบ่ทันได้ล้างอยู่จักอีหยังต่ออีหยังบ่เป็นตาขึ้นไป
ยังบ่ทันว่างอยู่แม่เดี๋ยวว่างมื้อ
บ่เป็นตาขึ้นไปเลยมัน
โอ้ยมื้อนั้นล้างให้แฟนมาแล้ว
ว่างก็มีเราสองคนอย่าล้างให้ก็ได้
เดี๋ยวเจ๊ล้างโอ้ยเดี๋ยวพี่ล้างก็นี่มีพี่รู้
ไม่เราต้องเอาอันนั้น
เข้าร้านเลยไหม
เข้าร้านเลยไม่ต้องล้างเอง
นี่แหละสะอาดที่สุดเขาจะได้ฆ่าเชื้อให้ด้วย
ล้างเองมันไม่สะอาดไม่ เราไม่ต้องทำเอง ต้องไปให้เขาขีดข้างล่าง
แม่นเขาฆ่าเชื้อให้ด้วย
แล้วก็ฉีดทั้งในแล้วก็ ดูดฝุ่นดูดหยังข้างหน้าข้างหลังเรียบร้อยโอเคเดี๋ยววันหน้าก่อน
อ๋อเขามีร้านล้างรถด้วย
เยอะแยะ
บ่อื่นบ่อยาก
เออดีจัง แต่มอเตอร์ไซค์พ่อเราต้องล้างกันเองนะคะ
เขาไม่ยากหรอกนะ
กินข้าวกันยังคะ
เอาซะ นั่งกันคุยกันรถสะสองกันแม่ลูกนั่น
เออ
<laughs> เอาสอดแจงเด้อ
ก็สิอยู่นี่ล่ะ
ผมสิขอตัว
สิบ่ไปไสมาไสดอกก็สิอยู่นี่ล่ะ
คิวซี่อยู่เป็นเพื่อนแม่นะ
อืม
ก็อยู่นี่แหละ
เดี๋ยวเจ๊ไปละ
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้อ เทียนก็สิบ่ไต่เนาะเอาเทียนใหญ่เฮามาไต่มาฟังล่ะ
เอาจังสั่นเลยติแม่
แม่เอาเทียนมาปักตรงนี้เลย
เอาเทียนใหญ่มาไต่กลาง
ไปละบ๊ายบาย
แม่เอาเทียนปักนี้เนาะ ตรงกลาง